สวัสดีครับ ผมรัฐวิสุทธิ์กล่อมจิตนะครับ อาจารย์โฟมสอน AutoCAD ผมสอน AutoCAD สอนการใช้งานโปรแกรม AutoCAD แบบ Workshop เนี่ยมาเกือบ 20 ปีแล้วครับ โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่ทรงพลังมากนะครับ ผมเห็นพัฒนาการมาตลอด ว่าเขามีไอเดียในการคิดคำสั่งใหม่ๆ คิดลูกเล่นใหม่ๆขึ้นมา ล้ำหน้าโปรแกรม CAD อื่นๆไปไกลนะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือความเสถียรของโปรแกรม AutoCAD นะครับมากมายแน่นอน ที่สำคัญก็คือโปรแกรมนี้นะครับอยู่มานานตั้งแต่ปี 1982 ไฟล์ .dwg ที่ท่านใช้เนี่ยก็มีจุดกำเนิดจาก AutoCAD มาก่อนนะครับ และมีความเป็นมาตรฐานครับ ได้รับการยอมรับใช้กันหลายวงการ ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมก่อสร้างนะครับ วงการออกแบบสถาปัตยกรรม วงการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ ชิ้นส่วนทางอุตสาหกรรม หรือวงการออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับ โปรแกรม AutoCAD ได้รับการยอมรับมานานแล้ว มีใช้กันทั่วโลก และเกิดชุมชนขึ้น ชุมชนผู้ใช้ กลุ่มผู้ใช้งานทั่วโลก รวมถึงในประเทศไทยเราด้วยนะครับ ยังไม่พอนะครับ ผู้เชี่ยวชาญอาจารย์หลาย ๆ ท่านก็ได้ทำหนังสือแต่งหนังสือขึ้นมา แต่งตำราขึ้นมา เพื่อแนะนำให้ลูกศิษย์ลูกหาหรือผู้สนใจเนี่ยได้ใช้โปรแกรมนี้ให้เต็มประสิทธิภาพ เห็นไหมครับ มีซอสมากมาย มีแหล่งข้อมูลอะไรมากมาย ที่สำคัญท่านอาจจะไม่รู้ว่าที่ตัวโปรแกรม AutoCAD เองนะครับ ท่านสามารถเรียนรู้ได้ตรงนี้นะครับ ที่ Start Menu นะฮะ จะมีส่วนของ Learning ที่นี่ครับก็จะเป็นรวมวิดีโอนะครับวิดีโอบ้างเนื้อหาบ้าง บทความบ้างนะครับ ซึ่งทุกวันนี้ครับถึงแม้จะเป็นภาษาอังกฤษมันก็ไม่ยากสำหรับสมัยนี้ใช่ไหมครับ เรามี Google Translate เราทำได้หลายอย่างนะครับ ผมได้รับโจทย์จากลูกศิษย์ผมมาครับ เขาทำเกี่ยวกับระบบดับเพลิงนะครับ เป็นระบบดับเพลิงนะฮะก็มีการออกแบบมีการติดตั้งด้วยนะครับ ทีนี้ในส่วนของหัวสปริงเกอร์เนี่ยนะครับเขาก็จะมีบล็อกของเขาที่เป็นสัญลักษณ์สปริงเกอร์อยู่แล้วนะครับ ก็มอบหมายให้น้องเนี่ยเอาหัวสปริงเกอร์วางตามท่อนะครับ วางตามลายท่อที่จะต้องใช้ในระบบดับเพลิงนะครับ ปรากฏว่าน้องเข้าใจผิดครับ น้องเอาวงกลมมาวางแทน ยุ่งละสิ ทีนี้งานก็เร่งใกล้ส่งใช่ไหมครับ ไม่ใช่น้อยๆเห็นไหมฮะ อันนี้ยังสำหรับผมถือว่านี่ยังเป็นระบบที่ไม่เยอะมากเท่าไหร่ ผมเคยเจอเป็น 2-3 พันหัวมาแล้วนะครับ จะแก้ปัญหากันยังไงดีนะครับ โอ้โห ถ้าไม่มี Software ที่ทรงพลังอย่าง AutoCAD ผมรับรองว่าเหนื่อยครับ อ่ะ เรามาดูกันทำยังไงดีกับปัญหานี้นะครับ แทนที่เป็นบล็อกครับ วางวงกลมลงไป ไม่เป็นไรครับ เรามีคำสั่ง basic บอกเลยเป็นคำสั่ง basic นะครับ ที่จะเอามาใช้แก้ปัญหาตรงนี้ได้ b convert ครับคำสั่งนี้นะครับ พิมพ์ไปเลย b convert ครับ นี่คือ block convert ไปนะครับ แล้วก็เลือกบล็อกไม่ใช่นะ เลือกตัวนี้ มันยังไม่เป็นบล็อก เราจะเปลี่ยนตัวนี้ให้วางบล็อกลงไปในตำแหน่งนี้เลย และตำแหน่งทุกตัวบนนี้เรามาดูกันนะฮะเอาเลือกเลยครับ ปึ๊บได้แล้วครับ คลิกขวาครับ นี่ โปรแกรมก็จะแสดงให้เห็นครับว่า Object แบบนี้อยู่ที่ไหนบ้าง แล้วก็มีทั้งหมด 322 ชิ้นนะครับ แต่ครับบางส่วนเนี่ยไม่ได้วางแบบนั้น บางส่วนไม่ได้วางแบบชนิดเดียวนะครับ หัวสปริงเกอร์เนี่ยมีหลายแบบในระบบดับเพลิงนะครับ ก็อาจจะวางไม่เหมือนกันนะก็จะมีโซนนี้ที่ไม่ได้ใช้หัวแบบเดียวกัน ก็จะยกเลิกได้ครับ ยกเลิกอันนี้ไป โซนนี้นะครับเราไม่วางหัวดับเพลิงแบบเดียวกัน เลิกออกไปก่อน แล้วก็โซนล่างก็ไม่ได้แบบนี้ครับ เอาออกไปก่อน นี่ เอาละครับ ในพื้นที่นี้มีหัวสปริงเกอร์ดับเพลิงอยู่ 2 แบบเอาละจัดการกับแบบแรกก่อนนะครับ คลิกขวาเลยนะครับ เข้ามาสู่คำสั่ง convert to block นะครับ ทีนี้เราก็มาเลือกบล็อกที่ต้องใช้ครับ ก็จะเป็นสปริงเกอร์แบบที่ 1 ครับตรงนี้ นี่นะแล้วก็ convert เลย โปรแกรมก็จะแจ้งให้ทราบว่าสปริงเกอร์แบบที่1นะครับ วางเข้ามาในขอบเขตรูปร่างเดิมแบบนี้ โอเคไหม ปรับได้ไหม ไม่ได้ครับ เพราะว่าอะไรสปริงเกอร์ที่ 1 เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมสัมผัสนอกวงกลมนี้ครับ ผมก็จะปรับได้เลยเห็นไหมกด S enter เพื่อใช้คำสั่ง scale ตรงนี้นะครับ S enter เข้าไป นี่ โปรแกรมก็จะบอกว่ากำหนด base point อยู่ไหนครับ อยู่ตรงกลางนี่คลิกปุ๊บเลื่อนออกมาเลยครับ คลิกที่ quadrant วงกลมใหญ่ได้เลย นี่ครับ อันนี้คือขนาดของบล็อกที่ถูกต้องนะครับ ยอมรับแล้วครับ คลิกขวาได้เลยครับ accept ทุก object ที่ถูกเลือกไว้ก็จะเปลี่ยนเป็นบล็อกสปริงเกอร์เดียวกันหมดแล้วนะครับ แบบนี้ ยกเว้นบริเวณที่เรายกเลิกเราไม่ได้เลือกไว้ตรงนี้นะฮะอ่ะทำยังไงต่อที่เหลือครับบล็อก convert เหมือนเดิมอ้าว B convert ครับบล็อก convert เข้าไปนะครับ แล้วเราก็มาเลือกที่เหลือครับตรงนี้ครับ คลิก แล้วคลิกขวาครับ โปรแกรมก็จะแสดงว่าชิ้นส่วนแบบนี้หน้าตาแบบนี้อยู่ที่นี่นะ โอเคเลยครับ เยี่ยม คลิกขวา คลิกขวามา เอาตัวนี้ครับ นี่ก็ได้ นี่ก็ได้ นี่นะสปริงเกอร์2ครับ คลิกเลย convert ครับ นี่โปรแกรมก็จะบอกว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ ทับกันพอดีเลยนี่รูปร่างสัดส่วนของวงกลมเนี่ยมันเท่ากันอยู่แล้ว ก็จะออกมาเป๊ะเลย คลิกขวาเพื่อ accept ได้เลยนะครับ หรือ enter ก็ได้นะครับ นี่ ตอนนี้ครับ โซนนี้ก็จะเป็นสปริงเกอร์อีกแบบหนึ่งแล้ว ไม่เหมือนกันแล้วนะ โซนนี้เป็นสี่เหลี่ยมแบบที่ 1 อันนี้เป็นโซนแบบที่ 2 นะครับ นี่ พอได้แบบนี้ครับ เรามีคำสั่ง count นะครับ พิมพ์ไปเลย count count แปลว่านับ enter นะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกโซนเลยครับ ให้นับแถวๆนี้ คลิกไปเลย นับแถวนี้นะ นี่ครับ คลิกขวา โปรแกรม AutoCAD จัดการครับ นับให้เราแล้ว นับให้เราแล้ว ก็โชว์เป็นตารางตรงนี้นะครับ โอ้โห นับมาแล้วครับ นับมาทำไงต่อที่สร้างตารางเลยแล้วกันครับ create table ครับ คลิกปุ๊บ จะเอาอะไรมาใส่ในตารางบ้างนะครับ ก็เป็นสปริงเกอร์1สปริงเกอร์2อย่างนี้นะครับ แล้วก็ insert ตารางครับ แทรกตารางเข้ามาเลยนะครับ มาแล้วครับ นี่ตารางผมวางแถวนี้ปุ๊บเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะปิดคำสั่งเขาไปก่อนแล้วกัน นี่ แล้วก็ปิดตรงนี้ นะฮะในส่วนของโปรแกรม AutoCAD เนี่ยผมรู้สึกว่า happy ที่สุดแล้วนะครับ เราเป็นผู้นำเราเป็นเบอร์หนึ่งของโลก ตรงนี้อย่างน้อยๆท่านเห็นแล้วไหมครับ ท่านเห็นไหมฮะว่ามีวิธีการแก้ไขงานแบบนี้ ซึ่งคำสั่งเหล่านี้ basic มากๆนะครับ ไม่ได้เป็นคำสั่งที่ ซับซ้อนหรือว่าเป็นคำสั่งชั้นสูงอะไรเลยคำสั่งง่ายๆของ AutoCAD สามารถประหยัดเวลาได้เยอะ ลดข้อผิดพลาดได้เยอะมาก ถ้าไม่ต้องมานั่งนับหัวสปริงเกอร์นะครับ ท่านแค่ใช้คำสั่ง count นะครับเขาเสร็จปุ๊บท่านก็มาสร้างเป็นตารางได้เลย insert ตารางเข้ามาแทรกตารางเข้าเพิ่มเข้าไปเหมือนที่ผมสอนให้ทำเนี่ยนะครับนะฮะพอมีการอัปเดตอะไรขึ้นมาใหม่ก็ เป็นไงครับแค่ RE enter ครับสูตรที่เราสร้างไว้ทั้งหมดลิงก์ไว้เรียบร้อยหมดแล้วก็จัดการได้เลยนะครับ ถ้ายังไงมีคำถามอะไรติดต่อเข้ามาได้นะครับ อาจารย์โฟมสอน AutoCAD ครับ สวัสดีครับ